นะครับ มี Walt Disney นะฮะ มี Starbucks ขายผ่าน Social network ครับเขาขายยังไงฮะ เขาขายสินค้าเข้าไปใน Facebook ของทุกท่านนะครับ ขายแล้ว ผู้ซื้อ ก็สามารถที่จะไปรับสินค้าที่หน้า storefront ได้นะครับ เขาเลยบอกว่า Are you engaging your customer on the platform that they use the most? เห็นไหมครับว่า Social Media มันเข้ามามีอิทธิพลมากสำหรับชีวิตประจำวันของทุกๆท่านนะครับ แบรนด์ยักษ์ใหญ่ก็ใช้ Social Media ในการขายของนะฮะลองมาดูครับเขาบอกว่าที่อเมริกานะครับคนถึง 74%ก่อนจะซื้อสินค้าเนี่ยเขาหาข้อมูลจาก Social Media ครับ หาข้อมูลเสร็จแล้วเมื่อเขาซื้อปุ๊บ คนอีก 55%ก็เอาไปแชร์บนโลก Social Media ฉะนั้นพฤติกรรมมันจะวนไปเรื่อยๆครับ ซื้อมาแล้วก็แชร์ให้เพื่อน เพื่อนเห็นแล้วก็ไปซื้อตามอีกนะครับ ฉะนั้น Social Media มีความสำคัญมากนะฮะ ต่อมาเรามาดูในเมืองไทยครับ ในเมืองไทยข้อมูลออกมาแล้วนะครับ จาก ETDA นะครับ มูลค่า E-Coommerce อยู่ที่ 180,000 ล้านบาทนะครับ 180,000 ล้านบาทรวมธุรกิจท่องเที่ยวเข้าไปด้วย แต่ถ้าเรามองถึง B2C ล้วนๆ ตลาด retail ล้วนๆ อยู่ที่ประมาณ 46,000 ล้านบาทนะครับ มูลค่า 46,000 ล้านบาทเนี่ยไม่รวมตัวเลขของ Social Commerce หรือ C2C นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าตลาด Social Commerce จากการประเมินคร่าวๆเนี่ยนะฮะมีอยู่ประมาณหลักพันล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ